สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังที่มาเปิดวิทยาเขตฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับการท่องเที่ยวและการกีฬาของจังหวัดฉะเชิงเทรา อย่างมากเลยนะครับก็สิ่งที่สำคัญก็คือ ด้านการท่องเที่ยวก็จะได้รับผล สิ่งที่ วิทยาเขตแห่งนี้ได้มาตั้งเนี่ยก็ จะทำให้การท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย มี ผลดีมากเลยนะครับโดยเฉพาะ ลุ่มน้ำบางปะกงเนี่ยนะครับเป็นแม่น้ำที่สวยงามนะครับ แล้ววิทยาเขตฉะเชิงเทราแห่ง เทคโนโลยีฉะเชิงเทราแห่งนี้ก็อยู่ติดแม่น้ำนะครับจะทำให้การท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย ได้รับการส่งเสริมนะครับ แล้วทาง ผมในฐานะประธานกรรมาธิการการท่องเที่ยวและการกีฬาวุฒิสภา ก็จะร่วมสนับสนุนและก็ผลักดันตามอำนาจหน้าที่ อย่างเต็มที่เลยครับแล้วในฐานะที่ผมเป็นคนที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็รู้สึกยินดีแล้วก็ ดีใจมากเลยนะครับที่ ได้มาร่วม พิธีการเปิด วิทยาเขตแห่งนี้ในวันนี้ครับขอบคุณครับ